วันนี้เป็นวันครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของเหตุโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลที่เกิดขึ้นซึ่งครั้งนั้นมีประชาชนที่เสียชีวิตหรือว่าได้รับผลกระทบในพื้นที่ที่มีการระเบิดมากกว่า หกแสน คนนะครับ ผ่านไปแล้ว ยี่สิบห้า ปี ครั้งนั้นจนถึงเหตุระเบิดที่ญี่ปุ่นสำหรับโรงไฟฟ้าเป็นสิ่งที่ประชาชนทั่วโลกนั้นให้การตื่นตัวมากโดยเฉพาะกับวันนี้นะครับ พื้นที่ที่มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นั้น ต่างจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องขึ้นสำหรับในประเทศไทยก็มีการเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ครับ โดยวันนี้เครือข่ายประชาชนไทยไม่เอาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้ยื่นหนังสือคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในประเทศเวียดนาม เพราะเกรงว่าผลกระทบนั้นอาจจะรุนแรงและมาถึงประเทศไทย ชาวอุบลราชธานีเดินทางมายื่นจดหมายเปิดผนึกถึงนายฟานวันไค นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ผ่านสถานทูตเวียดนามประจำประเทศไทย แสดงความกังวลใจต่อโครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่รัฐบาลเวียดนามยืนยันจะเดินหน้า โดยชาวบ้านกังวลว่าโรงไฟฟ้าที่ห่างออกไป แปดร้อย กิโลเมตร หากมีอุบัติเหตุจะส่งผลกระทบมาถึงประเทศไทยด้วยและให้ดูตัวอย่างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เมืองฟุกุชิมะประเทศญี่ปุ่น รวมถึงอุบัติเหตุโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เคยเกิดขึ้นทั่วโลก
เราคิดว่าไม่ว่าจะประเทศไทยหรือว่ารอบๆประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยไม่ควรที่จะมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เราควรจะดูบทเรียนจากประเทศญี่ปุ่นเพราะเราคิดว่าไม่ว่าจะเทคโนโลยีขนาดไหนไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าธรรมชาติธรรมชาติเราไม่สามารถที่จะจัดการอะไรมันได้ นี่คือข้อห่วงกังวลของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลแล้วก็เครือข่ายคนไทยไม่เอาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
ขณะที่คนไทยเชื้อสายเวียดนามที่อาศัยในจังหวัดอุบลราชธานีบอกว่าได้คุยกับญาติพี่น้องในประเทศเวียดนาม มีความวิตกกังวลและไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ พร้อมกับเสนอว่าเวียดนามมีภูมิประเทศติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก มีความเหมาะสมในการเลือกใช้พลังงานอื่นๆ เช่นพลังงานลมมากกว่า ห้าแสนหนึ่งหมื่น เมกะวัตต์